สวัสดีค่ะ
เออ
อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ
มีตำรวจนำมาบ่ล่ะ
<laughs> อู้จำอีหยังเอาโหลดด้วยลำบากแฮง ตอนนี้เรากำลังมาหาทีมงานค่ะ
ผู้ใด
เพราะว่า โทรหาโอ้ยขนของแล้วอ่ะ กำลังจะย้ายหรือเปล่านะคะ พี่ไปมาเมื่อกี้เอง
ที่สีฟ้าแต่รถคันที่ไปโรงพยาบาลสีแดง
รถคันสีแดงเอสติกเกอร์เหลืองอ่ะ
นะโดนได้เหรอ
โดน
เขาโรงพัก
เขาลงมา
โดนน้ำหนักวะ
ผมออกมาจากโรงพัก
มา ตอนนี้กำลังเก็บ
เขาลองเรียนไปศูนย์ดำรงธรรม
โอ้เขาลองไปสู่น้ำต้องทำ
มาแล้ว
แมน
ว่าพวกเขาสร้างความเดือดร้อน
ทางความเดือดร้อนเสียงดังฝุ่น
สุแนวแล้ว
เอ่อ รถสารพัดละไปรถน้ำอ่ะแล้วแต่เขาจะออกเรียนน่ะ เพราะฉะนั้นเขาเรียนต่อมาได้เลยบอกเลย
แม่ครูอ่ะวิ่งเข้าหมู่บ้านเลยเขาด่าเลย
เอ้า เอาแล้วต่อไปถนนหนทางเขา
<laughs> อะไรนะนนท์
แมคโครวิ่งเข้าหมู่บ้าน
เสียแล้วบ่
กับพ่อหูแล้ว
เหยียบเอาเหยียบเอาท่อก็ดังอ่ะ
เออ
แมคโครอ่ะ
ตายเลยอย่างเงี้ยทำไงแมคโครนี่
โอ้พี่เล็กอ่ะไม่ครับพี่แมคโครก็ไม่มี
<laughs> วันนี้สิค้นของไปใส่วันนี้
อุบลครับ
ไปไหน
โอ้ยครับ
ไปไหนนี่
อุบลบ้านเก่า
ไป เอ้า เราเราที่เหลือเข้าไปใส่กันเบิด
ไปบ้านเจ๊แคบ
เขาไปอุบลกันหมดเลย
โอ้ยนนท์นี่จะไปอยู่อุบลบ่นนท์ฮะ
ผู้สาวลาวขาวขาวด้วย
เออ
ไปเลย
ตีน้ำไปหอดหอดไปในสอนอว่ะ
เจ๊ญาติถึงรถตะของ
เขาไปเบิ่งในหอดหมองน้ำก้นไปเลยแล้ว
ไปมาจอดติดไฟแดงอยู่หรอปะนี่
เราเห็นประกบหน้าประกบหลังก็เลยว่าฮะ
เรียบร้อยเลย
แมนบ่วะ
เรียบร้อยเลยวะ
เรียบร้อย
ขนาดรถเปล่าเนี่ยนะ
หมดยัง เนี่ย
โอ้ยนอกกีตาร์เนาะว่างก่อน
แล้วมันจะแตกของเขา
โอ้
เอาเรื่องผมก็ได้เราเอากลับบ้านเลย
ราคาอยู่รถอีกแม่นี่มั้ง
มันเป็นจั่งซี้ก็แล่นยากแล้ว
แต่ยังน้อยแก็ลลอนน้ำมันเหลือ
เก บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
เดี๋ยวนะ
รถเทรลเลอร์ไปใส่เบิร์ด
เส้นเหลืองเขาบ่มีเด้
กำลังไปเอา
บอกว่าตาลิโตนแท้
เส้นเหลืองเขาบ่มีอี
โตนี้
เส้นเหลืองโทษหนึ่งก็อยู่
โต
บางคนใช่ ไอ้เส้นเหลืองคันนี้ก็จ้างเขา
เอาดิกีตาร์นำ
อ๋อ
โต
เอานนเป็นไร เป็นตาลิโตนเนี่ยสันนะ
โต รอมันนานมันนานกับการรอคอย คอยจะคอยจะคอยผู้ชายคนนั้น
เนื้อดีดเป็นว่านั่น
และเขาไม่กลับมาปีกว่าปล่อยให้เธอนั้นคอยท่าให้เธอทรมานจนหัวใจเธอวาย
อันทีมอยู่นี่เขาใหญ่ไปด้วย
ใหญ่รถเขาเก็บไว้ในหมู่บ้านรถแมคโคร
เห็นอยู่สองคันอยู่หัน
รถดำออกมาทางนี้หมดเลย
ฮะ
เห็นสองคันจอดอยู่ในหมู่บ้าน
แมคโครเนาะเออ
แคทใช่ไหมพี่
เขาย้ายเขาไปไว้หัน
แคทกับอะไร
แค่กับโกเบอยู่นะ
นั่นแหละ
แคทกับโกเบ
เออแคทกับโกบีเขาย้ายเขาไปฝากไว้ในหมู่บ้าน ส่วนรถดำออกทั้งทีมืด
ออกทางพี่เราไปกองกันอยู่บ้านฝุ่นบ้านกันนั่ง
บ้านกระนั่ง
ตอนนี้ตำรวจกองกันอยู่ปากทางมันกันนั่ง ถ้าออกไปนี่คือคือเบิด แต่ว่ามันมีทีมหนึ่งนะที่เกิดที่เกิดแดนถ่ายคลิปอยู่
ทะเบียนร้อยเอ็ดเลย
บอกว่ามันอยู่ชุดของมาจากร้อยเอ็ด
เด้
โอ
เขาแกมาจากร้อยเอ็ด
้
อู้ดักหมดเลยเนาะ
ควบคุมเราได้
น่ากลัว ดีนะผมไม่ไปเมื่อเช้าอ่ะเกือบแล้ว
ไปก็ได้เทอยู่
ไม่ผมไปวิ่งเปล่าหรอกไง
พากันลอกสติ๊กเกอร์ออกไปนี่
ฮะ บอกว่าหลอกออกคือยัง ก็ติดไว้นี่แหละ มันหลอกออกมันก็เอาคือเก่ากันมันมาหอดปานนี้
เอาบอ
บ่ยังคือเก่า
น่าสงสารมากเลยค่ะสองคันนี้เหมือนลูกกำพร้าเลยสองคันนี้เหมือนลูกกำพร้าเลยไม่มีใครอยู่ด้วย
เอาคนส่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เออไล่แล้ว <laughs> ตะลิโตนเนาะเบิ่งตะวันแน่มาบ่เห็นเด่นเดเทเลอร์เข้ามาแล้ว เทเลอร์ผู้ใดคันนี้
เหลือเสียหนึ่งขายได้นี่
เอา
ฮัลโหลลุงนุ้ยเหรอ
เออเสียหนุ่ยเออ
แล้วขายไผ่
ขายเขาเจ้าจะมาซื้อ
โอ้บาตะวาขายในทีมงาน
อ้าวไม่มีใครเอาน้ำน้ำขึ้นรถอีกตายแล้ว
เทเลอร์มาแล้วค่ะ
ตอนนี้ เป็น
ตอนนี้เป็นช่วงเก็บอุปกรณ์เครื่องครัว
รถพี่อยู่บ้านใช่ไหม
หนีตำรวจค่ะ
อยู่บ้านไอ้นุ อยู่บ้านไอ้นั่น
มาเมื่อกี้
วุ่นวายเลย
บ้านไอ้นุบอก
เอา บอบ้านคนขับผมอ่ะ
ชื่ออย่างบุญ
ปัดปัด
เออ
ปัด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 
เอา <laughs> แล้วรถนนท์ล่ะ
ผมผมก็เหยียบตามนะปัด
เออ
เร็วกว่า
ตอนนี้เราจะย้ายไปที่บ้านเฒ่าแก่นะคะ
ของผมอ่ะ ของพี่เร็วกว่าของพี่อ่ะ
ตอนนี้รถหกล้อไม่มีในทุ่งนาแล้ว ออกก่อนอันตรายค่ะอยู่ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ขนสัมภาระ
เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
<laughs>
มาแล้ว
เสียอ้ำเสียอ้ำเป็นคนเสียอ้ำเป็นคนขน เครื่องครัว
ตายตายตาย
<laughs> หนีกัน วุ่นวายกันเลยงานนี้ส่วนรถของวุ้นเจ้า
ตำรวจวิ่งไม่วิ่งออก
ยอดอัศวิน เจ้ายอดอัศวินเอาไปซ่อนไว้แล้วนะคะ เหลือสองคันออกข้างหน้าไม่ได้นะคะต้องไปข้างหลังนะคะตอนนี้เราจะไปบ้านเจ๊แคทนะคะเสียหนุ่ยนะคะเป็นเฒ่าแก่เนาะ
ทองอะไรเต็มเลย
อันตรายมากค่ะกว่าจะได้
ร้องเรียนไปที่ ศูนย์ดำรงธรรม
แต่ละบาทเนาะ
จังหวัด
คือมีปัญหานะคะเขาแจ้งไปศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
ว่า
พวกเราก็อยู่ไม่ได้อย่างนั้นก็โดนเข้าโรงพักกันหมด
ทาง
ทางถูกว่า
เราต้องเพ่นก่อนละตอนนี้
จังหวัด รบกวนชาวบ้านริมขอบ
ลิง <laughs> มาเก็บลิงแล้ววะสัน
กินลิง
เดี๋ยวลิง
ยางอ่ะพี่ต้อม ยางตะน้อยอ่ะ
น้อยอาศัยรถ
ไปจะไม่ได้ไปต่อแล้ว
เอ๊ะมันจะลงได้ทุกวัน ไอ้คันแดงน่ะ โรงพักเลยจอดไปโรงพัก ตำรวจเนี่ยล้อมรถเต็มอยู่นั่นแหละ ทำตามหน้าที่นายสั่งมา ตำรวจก็พูดอย่างนั้นแหละ
ไปแล้วค่ะ เสี่ยอ้ำขนสัมภาระไปแล้ว
ถ้ามันปรับจริงๆก็หลักหลักร้อยหลักพันนี่แหละ
ครับ ว่าจะเอาสักยี่สิบเที่ยวสักหน่อยวันนี้ไม่ได้
ได้กี่เที่ยววันนี้
สาม ช่างมาทำเครื่องเสียงตอนบ่าย
ไปไปทุกที่ไปดูนู่นด้วยไปดูตำรวจดูอะไรด้วย
อยากไปดูอ่ะ
แล้วเรารถไปจอด
พี่ไปรับอ่ะไปรับอ่ะ
ไป
เออ ไปเอารถไปจอดเดี๋ยวไปรับ
เดี๋ยวพี่พาไปถนนชัยเหรอ
เออ ไปไหมล่ะ
ไม่อยากไปมันไกลรถเกินพี่ ถ้าแบบอยู่ปราสาทอย่างเงี้ยไปอยู่นี่ก็
มันห่างกี่กิโล เท่ากับพี่มาจากนี่เลย เจ็ดสิบ
หกสิบ
บ้านพี่มานี่เจ็ดสิบ
จากนี้ไปจากนี้ไปปราสาทไปบ้านมุ่นละหกสิบกิโล อื่นมาก็โดนเขาเล่นหมดแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นกำลังเก็บพับเต็นท์อยู่ค่ะ
โดนเล่นเราก็คอยโดนเขาไปด้วย
เก็บสำมะโนครัว พร้อมออกเดินทาง
ทำไมเขาถึงเอาไปตามไม่ผมไม่ซีเรื่องสิบล้อกับ
ฝั่งนี้รอขึ้นเทรลเลอร์ค่ะ
ว่า รอ
สองคัน
เขาก็ร้องเรียนหกล้อ สิบล้อมันก็อยู่แต่เฉพาะข้างในเด้มันข้างข้างนอกมันไม่ได้เข้ามาข้างในเหมือนเรา ไม่ได้ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ก็ร้องเรียนเนาะเขาพูดยังไงมันก็ ฟังขึ้นหมดนั่นแหละ
เราลองเรียนกลับไม่มีงานทำ
ร้องเรียนใครเขาจะรับฟังเราทีนี้
เราจะต้องไปถูกกัน
ไปไปเอารถไปเลย
โอเคค่ะ
อ่า
เดี๋ยวผม ผมไปแค่ดูตำรวจเลยพี่
<laughs> ทำท่า ทำท่า <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ขนย้ายสำมะโนครัวกลับบ้านเรา ไปค่ะ ไปขึ้นรถกัน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ